สมควร Social Distance เกินสองเมตร แต่ว่าโอกาสที่ผมพูดแล้วไอ ฝอยละอองผมจะปนอยู่ในแอร์ปนอยู่ในนี้ อีกแปดชั่วโมง ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะนั้นดูแลตัวเอง ครับ ผมทำงานอยู่ศบคมาเมื่อช่วงผลัดแรกหกเดือนที่แล้วรู้ดีว่ามันอันตรายยังไง โควิดหายแล้วไม่เหมือนเดิม ถึงแม้ท่านจะป่วยไม่ออกอาการก็ตาม คนป่วยร้อยคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกอาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตั้งแต่กลางถึงหนัก หนักจริงๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรานอนโรงพยาบาลใช้เครื่องช่วยหายใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ออกอาการไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ป่วยท่านป่วยแต่ว่าร่างกายท่านแข็งแรงท่านเลยไม่ออกอาการแต่ท่านสามารถเอาเชื้อไปปล่อยให้คนอื่นได้ เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ออกอาการ ตอนนี้สายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วสายพันธุ์ใหม่ยากกว่าเดิมคือแพร่ได้เร็วกว่าเดิม อาการอาจจะดูไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะเราเพิ่งรับเราเพิ่งเกิดเชื้อตัวใหม่เรายังไม่รู้ว่ามันรุนแรงขนาดไหน นะครับที่หมอบอกว่าเตียงพอคือเตียงพอสำหรับคนที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ คือกลางถึงหนัก แล้วคนที่หนักมากก็คือจะต้องอยู่กับเครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาจนกว่าปอดจะฟื้น ซึ่งโอกาสฟื้นน้อย เพราะพวกนี้มันกินปอด เนื้อปอดท่านหายไปโอกาสที่ท่านหายแล้วปอดจะเหลือข้างเดียวเหลือแค่ครึ่งหนึ่งทั้งสองข้างก็สูงขึ้นเพราะนั้นยังไงก็ไม่เหมือนเดิม นะครับเป็นโควิดแล้วยังไงก็ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าเป็นดีที่สุด ถ้าเราสามารถป้องกันตัวเองได้เราเจอเชื้อโอกาสติดเชื้อเราก็น้อยลง ล่าสุดที่ศบครายงานมาคือตรวจพบ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเนื่องจากว่าเราเข้าห้องน้ำแล้วเรากด โถปัสสาวะเปิดลูกบิด และในห้องน้ำผู้ชายมักจะไม่ค่อยมีคนไปทำความสะอาดจุดเหล่านี้ ถ้าผู้หญิงเขาจะล้างมือเพราะนั้นพวกเราก็ป้องกันตัวเอง นะครับ พอผมไปมาหลายที่ผมไม่อยากเอาเชื้อไปแพร่ใคร แล้วก็ไม่อยากจะรับเชื้อจากใครด้วยเพราะนั้นเราต้องช่วยกันป้องกันตัวเอง วิธีป้องกันโควิดง่ายๆทุกคนสร้าง green zone เขตปลอดภัยของตัวเอง ในของตัวเองออกไปสองเมตรรอบตัว green zone ไม่จับเพิ่ม ไม่ปล่อยก็ถือว่าโอเค พอหลายคนมารวมอยู่ในกลุ่มในห้องในบ้านขึ้นรถทุกคนมี green zone รถเราก็เป็น green zone ทั้งรถกลับเข้าไปในบ้านถ้าตัวเรา green zone ครอบครัวเรา green zone ทุกคนในบ้านรู้จักทำความสะอาดบ้านเราก็ green zone หลายๆบ้านรวมกันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเราก็ green zone ตำบลเราก็ green zone อำเภออำเภอเราก็ green zone เชื้อเข้ามาเราก็บล็อกไม่ให้เข้า นั่นคือวิธีแก้ปัญหามีอยู่แค่นั้นเอง รอจนกว่าวัคซีนจะเข้าวัคซีนเข้าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ จนกว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนให้คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ได้รับวัคซีนไปแล้ววัคซีนต้องฉีดสองเข็ม เข็มแรก ใช้เวลาประมาณสี่สัปดาห์ ถึงหกสัปดาห์ฉีดเข็มที่สองเพื่อบูสต์และเชื้อโควิดนั้นเมื่อท่านฉีดวัคซีนไปแล้ววัคซีนไม่ได้อยู่ตลอดชีวิต มันจะมีอยู่ห้วงหนึ่งที่วัคซีนออกฤทธิ์ เหมือนกับเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราต้องฉีดซ้ำทุกปี คนที่เป็นโควิดแล้วเกิดภูมิคุ้มกันเรียกว่า ไอ จี จี อาร์ กับ ไอ จี จี เอ็ม คือร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเอง จากที่ผ่านมาคือถึงห้วงห้วงหนึ่งภูมิคุ้มกันของคนที่แม้จะติดเชื้อแล้วมันจะกลายเป็นศูนย์คือพร้อมติดได้ใหม่ แล้วไม่รู้ว่าเมื่อติดใหม่แล้วอาการจะรุนแรงกว่าเดิมหรือไม่ เพราะเรายังไม่มีคนคนป่วยขนาดนั้น ต่างชาติเขามีแต่เรายังไม่มี วัคซีนที่เราผลิตก็คือต้องส่งไปทดลองนอกประเทศ ตอนนี้มีคนป่วยในประเทศมากขึ้น ก็ยังไม่รู้ว่าถึงจุดจุดนั้นจะใช้ได้ประมาณไหน เตียงโรงพยาบาลมีได้ประมาณ สามพัน เตียงทั้งประเทศ สามพัน เตียงคือสำหรับผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นั่นคือ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ป่วย ส่วนที่เหลือเดินไปเดินมานั่นมันคือซอมบี้ เตรียมพร้อมแพร่เชื้อโดยเราไม่รู้ตัว คนรับเชื้อเข้าไปแล้วร่างกายแข็งแรงอย่างพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ คนที่อ่อนไหวคือร่างกายภูมิคุ้มกันต่ำ หรือมีโรคอยู่แล้วคือผู้สูงอายุ คนที่ป่วยเป็นเบาหวาน เป็นโรคอ้วน และเด็ก ปัจจุบันนี้มียอดเด็กติดเชื้อมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราดูแลครอบครัวอยากไม่อยากให้ครอบครัวเราเป็น เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับ มีแค่นี้เองโควิด มันเป็นโรคติดต่อ ถ้าเราไม่ติดต่อมันก็ไม่ติด เราอยู่ในห้อง ถามว่าโซเชียลไหม ในห้องนี้ถือว่ายังไม่โซเชียลเท่าไหร่ โซเชียลทางข้างแต่หน้าหลัง เวลาพูดแล้วไอฝอยละอองออกข้างหน้า หายใจพ่นออกข้างหน้า หน้าหลังมีโอกาสติดกันมากกว่า จริงๆมันต้องสลับฟันปลาด้วย ไม่ใช่แค่ตรงหน้า เราเว้นข้างนะครับ เพราะโอกาสที่เราจะหันไปคุยกับคนข้างๆมีน้อยกว่าที่เราจะออกข้างหน้า เพราะฉะนั้นต้องปรับแผนที่นั่งใหม่นะครับ ฝากไว้